อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินมักสลีปิดวานนี่แหละพ่อแม่พี่น้องนึ่งมะกล้วย มาตรการได้พาเดียวเฮ็ดกิน ของกินดิน <laughs> เอามาลูกหลาน เอฟ ซี ทุกคนนะ
มงโค เจ๊ สบายดีพี่น้อง มากินต้มกล้วย เออหนึ่งกล้วยหนึ่งชาดีน้ำกันเด้อ
กินอาหารว่าง
เดี๋ยวบักแตงอ่อน แตงอ่อนอ่อนพี่น้องบักแตงจริง อ่อนอ่อนเนี่ย แน่มามากินอ่อนๆกับเขา เน้นกินหนึ่งกล้วยสุกก่อนกล้วยอัน มากใหญ่ๆนะกล้วยช่างน้ำพุหรอก กล้วยเม็กซิกันเขาเอามาอันกินดิบเนาะ มันสุกแล้วมันหนึ่งกิน
ส่วนใหญ่เขามักต้มนะ ต้มใส่ไก่
เขาก็มักมาดิบแต่ละ มันสุกเขาก็กินมาได้ละ
แต่หน่วยสุกมันไปต้มบ่ได้มันเละโพด แต่ต้มไก่สุกซะก่อนนั้นยังเอาลง น้ำหลัง
เขาไปกินตามเขาเขา
อืม เข้าเขา
วันเฮาผัดอึดเขาผัดกินกล้วยบ่ได้ออก
อืม
วันเขาผัดกินกล้วยตังเขาเป็นหนังเขา
ต่างประเทศกินมัน กินมันกับไก่กับหยังกันแล้วเขา
บ้านเฮาผัดบ่ได้ออก
อืม
กินบักเสรีมันแล้วเขา
นี่นะครับ อันนี้แหละเขาว่าลูกข้าวเหนียว ลูกข้าวเหนียวมันก็เหนียวคือข้าวเหนียวก็บ่ใหญ่บ่โต <laughs> เป็นตะเปาะแต่แปะผู้ใดเกิดมาก็กินข้าวเหนียว
มันเหนียว
พวกฝรั่งเขากินข้าว กินมันกินอย่างโตเขาใหญ่เขาสูงดีนะ
มันไอ้ปูเขาก็บาเขาเขาล่ะ
อืม
ถ้าเขาว่ากินบ่ได้ออก
อืม
อาหารเขาเจ้ากินที่มีไก่ มีต้ม ต้มหมักอันสุกพี
ไก่ก็กินแล้วเข้าพ่อแม่พี่น้อง แต่ข้าวเขาน้อยมาใหม่ทำงาน ซื้อขาไก่มากิน น้ำโคกจอกหนึ่ง
แล้วก็ว่า
แล้ว แต่ก่อน เขาก็กินคือเฮา แต่เขาก็เอามันมากินกับ
กินมักแตงอ่อนพี่น้องพานเปลือกไป แตงได้ ก็ได้มากินตู้ยังบ่มาก
มักปานใดแข้วบ่ค่อยดี
อืมขอมากนะคะ
ตำแตงคือกัน เอาพายำกินบ่บ่คักยำพุดไปพุดมา ต้องเอาขูดเป็นเส้น ตำมันได้กินดี ยำก็คัก
คนมากินนะ เดี๋ยวเอาเกลือมาใส่จังหน่อยก่อน เกลือ เอาเกลือมาพี่น้อง
เอาน้ำเย็นมาหน่อยเด้อ มักสลีก็โอ้จะแม่นมันงามพ่อแม่พี่น้องในที่จัด
โอ้ยคนจูนเอาออกไปนะก็บอกจะเอาอันนี้เนาะ เขาก็ยังได้บะแดงเอาเด้อ เอาเกียร์กันเด้อพี่น้องเด้อเอาเกียร์กันเด้อ ตรงนี้เกียร์จักหน่อย
มาตลาดตะการก็เมื่อยเอาเหยาะ
เกียร์จำจักหน่อย
อืมใจ อืม
เด็กเกียร์กันนะ จับหมักแตง ขนมมากินหมักแตง ใส่เกลือน้อยนึง มันนัว
ทางบ้านน่ะตอนยังน้อย แม่ปลูกตามกลางไร่ แตงจริงบ่แตงกวามักโมมากหยัง ยังน้อยเนาะไปแล่นหาแต่หน่วยมักแตงเอามากิน
ก็พอดีแซ่บเลยค่ะ
แซ่บเหรอเขาว่าแซ่บเหรอยังน้อย
เขาไม่ให้
มันปลูกน้อยมันบ่ได้มันต้องปลูกหลาย แตงมักโมมันแก้วจะเผามักทั่ว มักทั่วเพิ่นสิปลูกตามกระปาดให้
ไปไปหาแม่คนทำในมาก่อนเขาเอาในมาให้
นั่นได้
ในมันจะเข้า ไปทำ
มันสิคือของบ้านเฮาอยู่บ่
มันคือคือได้เห็นว่ามาปลูก
น้อยมักในในมันแก้วสะเพา หมากมันนำมากินกับแจ่ว แจ่วปลา กินกับหันกับนี่แซ่บ
ปลาเงินได้กินเด้อบักแตงอ่อนก่อนนะ เอาให้ในปลูกได้บอก
เอาเงินก็บ่โทรมาจักเทื่อได้กินบ่หรือยัง เช็ดแหนมติดศพมา
ฉันจะกินหมักพริก <laughs> หมักถั่ว
อืม
กินน้ำหนอน
แต่ภาพมาให้กูแน่มักถั่วดำมึงเหรอกู
เราไม่มีละ
เรามีปะ อืมยาวอยู่พ่อแม่เป็นเนาะ
ถั่วนั่งก็พาเพิ่นไปปลูกกันเนาะ
ตำสองพักสามพักเกิด อิ่ม
เราจะปลูกถั่วนั่งปลูกเจ้าของมาปลูกจะทางเด้อ
อืม ตัวนั่งบุดี มันกินทีเดียวแล้วก็บ่ป่ง
มันมาเป็นต่อนะ
อืม บ่มักดอก
เราใส่เรามือคือกุศลนะ
ลมห่วยๆมาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แต่มันเนี่ยเหาะแปดสิบป่ะ
แต่จะอยู่นอกมันลม
ไม่ก็กินงอนหนึ่ง เหมือนหน่วยเอาเขามากินหมากอ่อนหมากแก่ หมากชุกก็กินน้ำมันหนึ่ง
กินหน่วยสุกยังบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
<laughs> ก็ได้ปลาตัวชุกกินอะไรมันกิน บ้านหวานนะ
มันดินบ่กว้างปานใดพ่อแม่พี่น้องกินดินกว้างห้วย ปลูกกินหน่วยสุกมา
ปีกายมันได้ปีนี้บ่ได้ได้ ยืนตั้งเก็บหมากอ่อนมากิน
อืม
บ่ให้มันไหนมันได้จ้ะ
เนี่ยไปกินมักแตงกลัวกินสลี
เพิ่นบ่มักกินหมากอันแตงอ่อนยำหยาแถว
น้ำหนักแค่บ่ค่อยดี
แถวโบ
อืม
แถวกกออกจ้ะ บอกให้ไปใส่ก็บ่ไป บินละพัน
บ้านนอกตั้งสองเบื้องเบื้องละสอง ผู้ดีสี่พันโอ้ยุงมวยบินวิ่งวิ่งนี่
ตาดีตัว
แมงมี่บ่เบิ่งเบิ่งมันมาพี่เบิ่ง อืมบ่แม่นแมงมี่เนาะ
เขาบ่เห็นเจ้าเห็นดีแล้ว
อืม เนาะ ตายังเห็นดีอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง
บ่เห็นค่ะ
เป็นหนังสือหนังสือเป็นตัวเลขตัวอย่างต้องใส่แว่นตา มันบ่เห็น เราเกิดมันสิไข่บ่ได้ เบาหวานขึ้นแห้งไข่บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง มันลืมแว่นตาเนี่ยส่ง ห้องไฟมาไข่ให้ก็บ่ได้โอ้ยว่า คือไปคิดมามือเป็นเป็นรูปเสื้อขายส่งว้าว แว่นตากลัวมา มันไข่ยังได้บัดนี้ป้า
คือบ่มวย
อืม
เชียงนี้
อืม มันมันพาวไปนั่นได้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่มไปเลย ลืมไปเลย เฒ่าแก่มาเพิ่นก็เป็นคือเฮาบ่
กันเลย
พันพันก็บ่มักจื้อได้พ่อแม่พี่น้องขาน้อยนี่ ตอนพันซ้อนหัวนี่จื้อคัก นอนรับไปอีกตื่นมาบัดนี้ แล้วเลย <laughs> เป็นอย่างมันบ่มักจื้อเนาะ ไผก็เป็นคือกันบ่เฮ้ยเฒ่าแก่มาเป็นแบบนี้บ่
บ่เป็นได้
ฮะ
บ่เป็น เพราะเขาก็ภูมิชาติเขาเอง
คือนี่คือการผัน สวดเสมอโอ้กูสิแก้ให้แม่มึงพังก่อนวะ ตื่นมาบ้านนี่ลืมเลย <coughs>
เห็นว่า
ไปเป็นคือขน้อยเมียนมาบอกหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เรื่องความผันบ่จื้อ
กินบักแตงบ้านนี่ก็หน่วยหนึ่งมันก็หน่วยหนึ่ง
อืม
มันใช่แล้วพี่น้อง
กิน กินสลีเบิดสามพักเลยนะ สองพักสามพักเนาะ
ชุดนี้ก็ดีอยู่
อืม
มันได้เก็บคู่มือสี่พักหาพัก
หมกสลอยนี่เบิดแต่โดนเนาะตั้งแต่เดือนเจ็ดเนาะ
ทุกพร้อมกันนะ
อืม
อันนี้คือยิงยอเนาะ
อืม
แกจะได้หน่อยจะได้หน่อยเพื่อได้กิน
ได้กินคู่มื้อ
กินช่องพักกับเปิด
ตั้งแต่เฮ็ดห่อกาบกินเลย
บ่ ขาด
บ่คันดอก ตั้งแต่สิห่อปันกิน
มันบ่แซ่บดอกเถอะ หมวก
ก็แซ่บเลยอืมเดี๋ยวได้กินเบิ่ง เอามาตำเข้า
อืม
ตำใส่กับมักสลี ก็เป็นหนึ่ง
<laughs> ยังบ่เป็นกินอ่ะ เชื่อคนนะ มันคนเฮ็ด
ต้องให้มันเหนียวแน่ต้องเอาแป้งข้าวเหนียวใส่
นะ
ให้มันเหนียวต้องเอา
จะเอาแป้งยังใส่กับเขา
หืม
จะเอาแป้งยังใส่อีกแต่ว่าบ่เอาแป้งค่ะ
มันข้าวเหนียวเลย เขามาเข้าเขาตำเราอยากให้มันเหนียวกว่านี้ ต้องเอาแป้งข้าวเหนียวใส่
อืม ตำข้าวเหนียวอย่างนี้มาสิไปเอาข้าวแป้งข้าวเหนียวอีก พังตะเบาแล้วยังเฮ็ดบ่เป็นนะ เขาอันนั้นเฮ็ดในมักชะดีนะ เขาต้องใส่น้ำตาลใส่กะทิ แล้วก็เดินเอาข้าวปนกันสองอย่างมาหนึ่งแต่ที่หนึ่งเฮ็ดอีหยังนะ
อืมนั่นก็ได้ แล้วบ่ทันว่าเบิดเนี่ย
อืม
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดบ่เป็น คนบอกจนจบแล้วยังบ่ได้เอาอีหยัง อ่ากินมักแตงมาหน่วยหนึ่งวันก็หน่วยมักใหญ่คือกัน ง่ายก็อ่อนๆเก็บบ่ปลายมันแก่ พอแล้วยังยังสอง
หน่วยน้อยกำลังเป็นเนาะ ทำโปมือโปอย่างเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเป็นหลายเลย
ยังสามหน่วย โตสิสุกก็ยังสามหน่วยเลย กินเบิดจีหน่วยแล้วยังสามหน่วยพอ กินแต่หมากทอแขนทอแขนในใบกิน
ต้นเฮาสองหน่วยแต่มันใหญ่เนาะเครือบ่ยาวบ่แม่พี่น้องประมาณว่า <laughs> อยู่นะบ่มัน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 บ่มักเครือยาวเนาะอันนี้เนาะมื้ออื่นนี่บ่ได้ลามไปทุกทิศประแดน
ยังหน่วยปีไก่นะถามพี่น้องแกง
อืม
ปีไก่หน่วยหนึ่ง
เฮาไว้กินดนได้นะ เปี้ย
ยังหน่วยหนึ่ง ไปแกงกินผู้เดียวบ่ไหว
เป็นก้อนพุ่นเนาะ อืม ผ้าอื่นบ่เบิด
ไปทานก่อนน้ำพี่น้องในมือก็ ภายในอย่าแกงมักต้น เรื่อง เออมันพอนอนได้ปลาบุ้งพามาบอกจักเลย เนาะ เดี๋ยวเป็ดเดี๋ยวไก่ ทำแล้วก่อน กระดาวหมูจะก็เอาหมูน้ำมาแกง ก็เอาหมูน้ำมาแกงใช่
อืมครับเนาะเออมันเนาะก็ดี
ขนาดสิได้กินข้าวโยมันนี่นะ ประกวดก็กินไป แตงหน่วยหนึ่งนะ
คิดว่าจะต้มข้าวเปียกกินอีกเลยเนี่ย
บ่บ่บ่มันนี่บ่ต้องกินนี่นะ
คือจะสูดน้ำสดน้ำ
เพิ่นอาบ่ กินมะกล้วยนี่เด้บ้านคือหยังนี่ หนึ่งได้มะกล้วยอัน แม็กกันนะพี่น้องเอามาหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ ชามหน่วยมันก็จะเต็มชาม
แซ่บหรือบ่เนี่ย
แซ่บ
แต่แต่ก่อนบ่อยากซื้อมันบ่
บ่อยากซื้อมันบ่สุกมันบ่มันหนึ่งแล้วมันมันผาด
คำบ่เอาหน่วยตัวมันสุก
มันผาด
ตอนมันนึ่งสุดนั้นบ่มบ่ทันได้สุก แต่ว่าเป็นนึ่งก่อน มันก็บ่แซ่บเลย
แซ่บพี่น้อง อืม
นึ่งเฮ็ดน้ำหวาน
กะทิให้มันอยู่ บ้านพอแล้ว เฮ็ดกล้วยบวชกินพอดีนะ เนาะ
อืม เฮ็ดหลายหมดบ่แม่ ใส่ข้าว หมาข้าวมาตำใส่กับมะกล้วย กับมักสลีมาเฮ็ดหมก ห่อกาบ
น้องบ่อยากกินได้ยัง กินธรรมชาติมันโดด กินนี่ก็อิ่มข้าวแดงนะพี่น้อง อิ่มแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวแดงเอานะบ่กิน ขน้อยมากินไอ้เจาะไอ้แจะจังซี่นะ
นอนกำลังม่วนกับโมงดัง ตืดตืดตืดลุกแล้ว บัดยามพักบ่อยากนอนเด้
ตื่นเท่าเก่า
อืมตื่นตัวเก่า บัดมื้อพักก็คือว่าอยากนอน
หนึ่งกล้วยนี่แซ่บพี่น้องแซ่บกว่ากล้วยอันน้ำบะเอาอีก แตงหน่วยหนึ่งกล้วยครึ่งหน่วย
สัปดาห์สิบหกแล้ววะ
อืม ได้ไหม
ก็เลยได้ไปกินนอกต่อ
บ่เฮา ลงมาได้อยู่คันคันเฮาบ่เปิดทีวี แซ่บพี่น้องเอ้ย เบิดช่องกิ่งนะ
มาตลาดตะการ มีความสุขเล็กๆน้อยๆไปเลาะสวน
เลาะก็บ่ได้ตู้นี่
ยุง
ยุงกัด
โอ้บ่ได้
ก็ดอยบ่เป็นหยัง
ลูมใส่รถยุงนี่
ขนาดไปเก็บบักเด่นเบิดมือก็บ่เห็นยุงกัดเพิ่นนี่โอ้ยไว้ออกไปปุ๊บปั๊บปั๊บใส่จังไดบุ
อืม ลูกสาวออกก็คือกัน
ทั้งลูก ทั้งลูกทั้งพ่อ
เต็มเบิดมันกัดโอ้ยแล่นเข้ามาอีพ่อเฮาคันบ่วะ
หาตุ่ม
บุญจะซื้อยาหอมนั้นมาทามันเซาไว้
มันแม่มันบ่เคยบ่กัดยุงน่ะบ่มักกัด บ่มีเดือดมันกินบ่
พวกเป็นพวกเป็นเลือดหวานนี่ยุงมักกินเด้อพ่อแม่พี่น้อง มันหอมบ่ได้ใช่
เดือดวัดเลย
อืม
ตายอิ่มนะ
อิ่มก็บ่กินข้าวแลง
มากินแล้วเขาอยากกินบ่ได้แล้ว ปลาเขาเนี่ย
อืม แต่ค่ำๆมาท้องโยกไปกินอีกแล้ว
บ่บ่ยอมหรอกกินได้ปานนี้นะ อืมแตงเบิดหน่วยหนึ่ง อืมเกลือก็ได้
กล้วยก็เบิดหน่วยหนึ่งแม่นบ่
แตงเกลือ อืม กล้วยก็หน่วยหนึ่งบักแตงก็หน่วยหนึ่ง บักแตงสุกอีกหน่วยหนึ่ง
อืม
<laughs> แตงสุกก็หน่วยหนึ่งปาดแล้วมากินตอนมานะ
หวานหวานเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอา อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ โชคหมานร่ำรวย เฮงๆปังๆ
นะ